วิเคราะห์เจาะลึกมากกว่าข่าวกับการเมืองร้อน สนามเลือกตั้งดุเดือดพบกับนายหัวไซนักข่าวหัวเห็ดผู้มากประสบการณ์ผ่านงานเขียนมาโชกโชนไม่พลาดทุกประเด็นร้อนท่านจะได้อะไรที่มากกว่าข่าวกับนายหัวไซวิเคราะห์คมจริงชัดจริงลึกจริงโปรดติดตามมุมมองการเมืองจากเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เซลโพสต์ ดอท คอม
เก้าเขตเลือกตั้งของจังหวัดสงขลานะครับจะเป็นสนามเลือกตั้งที่เป็นการวัดบารมีของคุณนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และคุณเดชอิศขาวทองซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ดูแลภาคใต้นะฮะ เก้าเขตเลือกตั้งนี้จะเป็นการวัดว่า สองคนนี้จะสามารถนำทีมเข้าสู่สภาได้สักกี่คน นะครับเพราะว่าสนามเลือกตั้งนี้อย่าลืมว่าเป็นสนามเลือกตั้ง หินพอสมควร ที่บอกว่าสนามเลือกตั้งหินเนื่องจากว่ามีพรรคการเมืองที่ส่งสมาชิกลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยหลายคนและหลายคนก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะ นอกจากประชาธิปัตย์ ซึ่งก็จะมีพรรคภูมิใจไทยมีพรรคพลังประชารัฐมีพรรค รวมไทยสร้างชาติส่งสมาชิกลงสมัครรับเลือกตั้งอย่าลืมว่าในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเคยยึดครองพื้นที่สนามเลือกตั้งนี้มาอย่างยาวนานได้สูญเสียที่นั่งไปจำนวนไม่น้อยสูญเสียที่นั่งให้กับพรรคพลังประชารัฐสามเขตเลือกตั้ง สี่เขตเลือกตั้งนะแล้วก็ สูญเสียที่นั่งให้กับพรรคภูมิใจไทยอีกหนึ่งที่นั่งแล้วคราวนี้พรรคภูมิใจไทยก็มีเป้าหมายในการที่จะขยายเขตเลือกตั้งในจังหวัดสงขลา อีกอย่างแน่นอน แล้วก็มีเป้าหมายว่าจะต้องได้ในเขตโซนเมืองของหาดใหญ่ ซึ่งก็ไปดึงเอาไพรพัฒโนจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมา ลงแข่งกับพรรคประชาธิปัตย์เองนะฮะ แล้วที่สำคัญเขตเลือกตั้งที่หกนะครับเขตเลือกตั้งที่หกซึ่งเป็นเขตที่ภรรยาของนายกชายเนี่ยลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วคู่แข่งคนสำคัญก็คือคู่แข่งคนเดิมจากพรรคพลังประชารัฐนะฮะอันนี้ก็มีพละกำลังอยู่ไม่น้อย แล้วที่จะเป็นปัญหาต่อไปก็คือคุณถาวรเสนเนียมซึ่งเป็นผู้ที่เคยเป็นสสในเขตเลือกตั้งที่หกนี้มาก่อนเนี่ย ได้ส่งหลานลงชิงด้วยนะฮะลงชิงด้วยและที่สำคัญก็คือส่งชิงในนามพรรครวมไทยสร้างชาติ นี่คือสนามหินของพรรคประชาธิปัตย์ที่ จะต้องต่อสู้ในจังหวัดสงขลานี้นะฮะว่าจะสามารถที่จะลาก สมาชิกเข้าสภาได้สักกี่คน ซึ่งการที่พรรคประชาธิปัตย์ตั้งเป้าว่าคราวนี้ภาคใต้เนี่ยจะต้องได้ สามสิบห้าถึงสี่สิบ คน นี่คือเป็นตัวเลขที่ยาก นะเป็นตัวเลขที่ยากเพราะว่า ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มาแค่ยี่สิบกว่าคนจากจำนวนห้าสิบสี่คน คราวนี้ภาคใต้เนี่ยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบแปด แล้วถ้าหากว่ามีการ ตัดแรงงานต่างด้าวออกไปจากการคำนวณแบ่งเขตเลือกตั้งก็จะทำให้สสในภาคใต้เพิ่มขึ้นเป็นหกสิบคน ถ้าดูตัวเลขว่า หกสิบคนแล้วก็ได้มาสัก สามสิบห้า สี่สิบคนถือว่าตัวเลขที่ไม่น่ายาก ถ้ามองไปถึงเรื่องผลการเลือกตั้งครั้งก่อนๆที่ประชาธิปัตย์เขายึดครองสนามนี้มายาวนาน แต่สถานการณ์ประชาธิปัตย์เวลานี้กับเมื่อสิบปีที่แล้วมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ต่างกันอย่างมากเลยนะฮะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ประชาธิปัตย์ที่ตั้งเป้าว่า สามสิบห้า สี่สิบ ที่นั่งในภาคใต้เนี่ยจะได้จริงหรือไม่ และสนามอย่างที่บอกคือสนามจังหวัดสงขลาจะเป็นสนามที่พิสูจน์บารมีของสองผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ คุณนิพนธ์บุญญามณีและก็คุณเดชอิศขาวทองนะ นี่เรายังไม่พูดถึงบารมีของ คุณชวนหลีกภัยไม่พูดถึงบารมีของคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ที่จะเข้ามาช่วยได้หรือไม่อย่างไรนะ แต่ให้จับตาสำหรับสนามเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งของจังหวัดสงขลาเก้าที่นั่งที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งที่นั่งเดิมแปดและเพิ่มเป็นสิบเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์จะสามารถ คว้าชัยเข้ามาได้สักกี่เขตแล้วก็ที่สำคัญคือเขตเลือกตั้งที่หนึ่งซึ่ง เป็นเขตที่คุณนิพนธ์จะต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกชายซึ่งลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยได้เป็นผู้แทนราษฎร ลูกชายก็คือน้องเพชรคุณสรรเพชรบุญญามณี เขตนี้เนี่ยจะพลาดไม่ได้นะ จะต้องดันลูกชายให้เข้าสู่เวทีการเมืองให้ได้แล้วนั่นคือวันที่คุณนิพนธ์จะสบายใจว่า ลูกชายได้เข้าสู่เวทีการเมืองได้ส่งลูก มาสู่สนามที่ต้องการแล้วนะ จับตานะครับว่าสนามเลือกตั้งจังหวัดสงขลาเป็นสนามหินสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ และเป็นสนามที่จะใช้ในการวัดบารมีของคุณนิพนธ์บุญญามณีและ คุณเดชอิศขาวทองครับ สนามเลือกตั้งภาคใต้ซึ่งมีที่นั่งทั้งหมดเนี่ยห้าสิบแปดที่นั่งและอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นหกสิบที่นั่งถ้าหากว่าศาลตัดสินให้แรงงานต่างด้าวออกไปจากการคำนวณในการแบ่งเขตเลือกตั้งนะเดิมจริงๆเนี่ยพรรค เพื่อไทยเนี่ยเป็นสนามที่ยากไม่เคยมีเกิดในภาคใต้มาก่อนเลยนะเคยมีแค่ครั้งเดียวก็คือคุณกฤษศรีฟ้าที่พังงาที่พรรค ไทยรักไทยได้มาหนึ่งที่นั่งนะแต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับพรรคเพื่อไทยนะ เดินไปตรงไหนก็มีคนพูดถึงบ้างนะไม่ใช่ว่าเงียบเหงาไปเลยทีเดียวไม่มีใคร สนใจนะ และแต่ละเขตเลือกตั้งก็มีคนเสนอตัวลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเขตหนึ่งสองคนบ้างสามคนบ้างก็มีนะเพราะฉะนั้นต้องวัดกันด้วยโพลวัดกันด้วยกระแสความนิยมเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งครั้งที่กำลังจะมาถึงนี้เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องมีคะแนนแพ้ชนะ ว่ากันอีกทีแต่ว่าคะแนนพรรคเนี่ยเขาจะต้องมีแน่นอนยกตัวอย่างว่าในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช เวลานี้มีคนเสนอตัวลงสมัครรับเลือกตั้งทั้งหมดสามคนครับคนแรกเนี่ย ถอยไปแล้วคุณอนุชา ตอนนี้มีสู้กันอยู่สองคนก็คือคุณปรีชาแก้วกระจ่างหรือเรียกกันว่ากำนันชาแล้วอีกคนก็คือคุณมนตรีเฉียบแหลมนะกำลังสู้กันอยู่ในพรรคว่าใครจะได้มีโอกาสลงในสนามเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่หนึ่งและที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆเลยคือคุณสมศักดิ์เมธาคนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันในการที่จะก้าวเข้าสู่สนามเลือกตั้งนะผมอยากจะให้ฟังเสียงของแม่ทัพที่นำทัพของพรรคเพื่อไทยลงสู่สนามเลือกตั้งคราวนี้และก็คุมสองจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็สุราษฎร์ธานีครับตัวบุคคลที่คิดว่าจะลงพร้อมไหมยัง
ตัวบุคคลที่ว่าทางพรรคสรรหาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมอืม
พร้อมค่ะ
อืม
แต่ก็ยังมีเขตที่กับเขตยังไม่ชัดเจนนะคะ เราก็ต้องดูว่า
อืมอืม อืม
เอ่อว่าที่ผู้สมัครเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไหนแล้วก็สามารถที่จะเอ่อมีชัยชนะมากขึ้นเราก็คงจะต้องให้
อืม อืม
เอ่อผู้สมัครอยู่ในเขตนั้นมากที่สุดค่ะเพราะตอนนี้ที่ไม่ชัดก็คือในเรื่องการแบ่งเขต
อืม พื้นที่ภาคใต้เป็นสนามที่ยากสำหรับเพื่อไทยเนี่ยมั่นใจแค่ไหนอ่ะ
คือในอดีตยากค่ะ แต่ตอนนี้คิดว่าชาวบ้านเขาเข้าใจอะไรมากขึ้น
อืม
แล้วก็ผู้สมัครของเราก็
อืม
มีความพร้อมมากค่ะ
อืมอืม
และคิดว่า
อืม
เราสู้ได้กับทุกพรรค
ในสองจังหวัดที่ดูแลคิดว่าพื้นที่ไหนที่น่าจะปักธงได้
พื้นที่นครค่ะ แล้วก็สุราษฎร์ก็มีโอกาสด้วยค่ะ
สักกี่เขต
นครนี้ถ้าในมุมมองไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะสามเขต
สามเขต
ค่ะ
เขตไหนบ้าง
ตรงนี้ต้องขอเก็บไว้ก่อนนะคะเพราะว่า กกตยังไม่แบ่งเขตที่ชัดเจน
สุราษฎร์อ่ะ
สุราษฎร์นี่ก็มีโอกาสค่ะ
เขตไหนอ่ะ
มีโอกาสก็ถ้าสุราษฎร์ก็น่าจะมีโอกาสเขตสาม
อืม เขตสามเดิมเป็นลูกของ ชุมพล
ใช่ค่ะ
และย้ายมาลงเขตหนึ่ง
ลูกสะใภ้เออคือขออนุญาตไม่เอ่ยดีกว่านะคะ
<laughs> แต่ว่ามั่นใจว่าจะปักธงได้ทั้งสองจังหวัด
มั่นใจค่ะเพราะว่าเอ่อ ขอขอขอไม่กล่าวดีกว่านะคะ
อืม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  เออมีอะไรจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนบ้าง
ค่ะก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะในภาคใต้นะคะว่าขอให้เอ่อเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทย
อืม
นะคะถือว่าพวกเรา ตั้งใจที่จะทำงานเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนจริงๆค่ะของชาวใต้ค่ะ
อืม กระแสตอบรับเป็นไงบ้างอ่ะ
ดีมากเลยค่ะโดยในอดีตนี้เราจะเดินยากแต่ตอนนี้มีกระแสตอบรับออกมาที่ดีมาก
อืม แต่ว่าปีนี้เนี่ยโอเคอยู่
คิดว่าไม่น่ามีอะไร พลาดนะคะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่คือตัวแทนของพรรคเพื่อไทยนะครับที่เปิดศึกสู้ในสนามเลือกตั้งในภาคใต้นะฮะ และคราวนี้พรรคเพื่อไทยก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะปักหลักในภาคใต้ให้ได้นะฮะ นักวิชาการบางคนก็เชื่อมั่นนะครับว่าคราวนี้พรรคเพื่อไทยน่าจะปักหลักในภาคใต้ได้อย่างน้อยหนึ่งหรือสองที่นั่ง อย่าปรามาสพรรคเพื่อไทยในภาคใต้นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชเขตเลือกตั้งที่น่าจะจับตามองมากที่สุดนะครับก็คือเขตเลือกตั้งโซนชะอวดและจุฬาภรณ์ครับ ที่บอกว่าน่าจับตามองที่สุดเนื่องจากว่าคนที่ลงชิงลงแข่งขันคราวนี้เนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพในการที่จะสู้กันได้ในสนามเลือกตั้งนะ คนที่เป็นแชมป์อยู่ตอนนี้ก็คือคุณอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ อันนี้ ลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของ พรรคพลังประชารัฐเป็นสสได้แค่สองปีนะเพราะว่ามาจากการเลือกตั้งซ่อมนี่คือแชมป์ แชมป์ยังคงยืนยันว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของ
พอวันนี้ผมมาประชุม ก็ช่องเหลืองช่องคณะนะครับ คณะวิสามัญก็คือเรื่องของ แก้ไขกฎหมายเรื่องการประมงซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญอาชีพของคนประมงทางประเทศไทยเนี่ย มีปัญหาอยู่กับกฎหมายฉบับนี้
อืม
แล้วก็สภาเนี่ยมีมติ รับหลักการ เจ็ดฉบับนะครับซึ่งเป็น ภาษีที่เป็นเอกฉันท์
อืมอืม
ทุกพรรคมารวมมือกันทุกพรรคทุกฝ่ายเนี่ยในเรื่องกฎหมายนี้มารวมมือกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาชาวบ้าน
อืม
ชาวประมงโดยเฉพาะชาวประมงพอที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเราก็มีทั้งหกอำเภอที่ติดกับทะเลอันนี้ประมงทะเลนะครับทางประมงทะเลชายฝั่ง เรือประมงขนาดใหญ่นี่เรื่องที่จะต้องแก้ไขด้วยเร่งด่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็น สมาชิกสภาผู้แทนนะ พอได้รับแต่งตั้งแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่เพื่อจะเร่งรัดให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมัน และทำให้ ผ่านคณะกรรมาธิการเพื่อเตรียมโล่ไว้ ครับก็ในสุดท้ายเนี่ยครับผมต้องกลับเรียนกับพี่น้องว่าผมยืนหยัดที่จะดำเนินการทำงานตามการเมืองนะครับตามนโยบายและแนวทางของพรรคพลังประชารัฐ และก็สิ่งสำคัญนะครับผมก็จะขอกราบ เชิญเชิญเชิญชวนนะครับพี่น้องในทุกภาคในทุกที่นะครับช่วย เป็นกำลังกายเป็นกำลังใจเป็นกำลังส่งในการสนับสนุนให้พรรคพลังประชารัฐนะครับได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องในการขับเคลื่อนนโยบาย ที่เราได้ปฏิบัติมาแล้วและจะปฏิบัติในโอกาสต่อไปนะครับขอกลับเรียนเชิญทุกคนนะครับกราบขอบพระคุณครับ
คนที่ลงชิงกับคุณอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณนะครับอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยก็ส่งคุณสมศักดิ์เมธา พรรคภูมิใจไทยก็ส่งคุณณัฐกิจหนูรอด รวมทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติจะส่งผู้สมัครที่มีชื่อเสียงในพื้นที่เช่นเดียวกันนะ นี่คือสนามเลือกตั้งที่น่าจะแข่งขันกันดุเดือดและก็ มากที่สุดในสนามเลือกตั้งทั้งหมดในเก้าเขตหรือสิบเขตของนครศรีธรรมราชนะฮะคุณ ณัฐกิจหนูรอดเป็นคนหนึ่งที่ลาออกจากราชการในตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพัฒส่วนจังหวัดพัทลุง มาลงสมัครรับเลือกตั้งในโซนนี้ซึ่งเป็นโซนบ้านเกิดของเขาไปฟังเสียงคุณณัฐกิจหนูรอดนะ
นะผมจะเรียนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้ช่วยกันมีมุมมองในการพัฒนาบ้านเรา ว่าวันนี้เนี่ยนอกจากเรามีผู้แทนที่ดีเรามีทีมงานที่ดีเรามีพรรคการเมืองที่ดีเราไปมองนโยบายของพรรค นะผมมั่นใจว่าดูพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะห้าหกประเด็นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดกับพวกเรามาก นะไม่ว่าเรื่องของการประหยัดไฟฟ้านะโซล่าเซลล์ในเรื่องของสวัสดิการรถมอเตอร์ไซค์ ไฟฟ้า และที่สำคัญเนี่ยปัญหาหนี้สินเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่ช่วยกันแก้ ไม่ช่วยพรรคเพื่อให้มันเดินได้เนี่ยนะผมว่ามันก็ยังใช้เวลาผมเนี่ยนะถ้าในผมว่าวันนี้เนี่ยเราเดินเนี่ยเพื่อหาชาวบ้านโดยตรงทำยังไงที่จะให้ถึงชาวบ้าน มากที่สุดผลของการออกมาอย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนเขาตัดสิน
เขตโซนชะอวดและก็จุฬาภรณ์ให้จับตาดูดีนะครับเพราะว่าต่างคนต่างก็สู้สุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกันนะ แชมป์เก่าที่เป็นแชมป์อยู่แล้วเขาก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาสองปีเขาก็ทำงานเต็มที่ช่วยเหลือประชาชน โน่นนี่นั่นสารพัดแล้วก็ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติอย่างเต็มรูปแบบนะ คนท้าแชงก็ไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนกันนะมี มีเงินมีทองพอที่จะใช้ในการ หาเสียงได้ไม่ต้องพึ่งพาพรรคนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจในสนามเลือกตั้งของชะอวดและจุฬาภรณ์โซนนี้นะติดตามนะครับสมัครรับเลือกตั้งเมื่อไหร่สนามนี้คลึกโครมแน่นอนนะ